ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ชนัทแปดแปดแปดนะคะงวดที่ผ่านมางวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกหกอาจารย์เป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้วิ่งสี่บนนะคะวิ่งสี่วิ่งสามกับสี่เน้นสี่บนนะคะ สี่อยู่ท้ายนะคะให้เก้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เลขออกสี่สี่บนนะคะห้าสี่สี่บนนะคะงวดนี้อาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะงวดนี้เพิ่นจะให้แต่สองตัวบนกับสองตัวล่างนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ชนัทแปดแปดแปด งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนเวลาไหมคะ
อ๋อไม่ครับไม่
วันนี้น่าจะเป็นวันหยุดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ คือปกติก็
อาจารย์
อะไรพูดเลยครับ
คะ
ปกติผมก็อยู่บ้านประจำนะครับ
ค่ะค่ะ
เฝ้าเฝ้าเฝ้าบ้าน
ค่ะ
ครับ
โอ้แนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมานี่สี่สี่อยู่ท้ายเนาะแต่มันมันดันไปออกสี่สี่เป็นเลขเบิ้ลเสียดายจัง
ครับ ครับเป็นเลขเบิ้ล
อาจ ค่ะอาจารย์โชคดีไหมคะ
คือก็ ก็ส่วนมากจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้วิ่งครับ
อ๋อไม่ได้วิ่ง
ครับจะซื้อแต่รัฐบาลอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อซื้อรัฐบาล
ครับ ครับ
แล้วงวดนี้งวดนี้ ให้ล่างมาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับพวกนี้ให้ล่างมาด้วย แต่ว่าสามตัวก็ขอพักไปก่อนครับ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะว่า
ไม่เป็นไรค่ะไม่
หลักร้อยไม่เก่งครับ
ไม่เป็นไรค่ะข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ก็ตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ก็กะว่าไม่ต้องกลับนะครับข้างล่างนั่นแหละครับ
ข้างบนนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ที่แล้ว ข้างบนนี่ก็ ก็ยังไม่แน่ใจครับข้างบนก็อาจจะกลับหรืออย่างไรหรือว่าคือจะ คล้ายๆเหมือน ถ้ากลับด้วยก็ดีครับ
ค่ะค่ะอ่า นนทิยาลอกลอกแนวทางของอาจารย์ออกลอกออกมาจากไลน์แล้วจะเอาเสียงอาจารย์ประกอบตัวเลขค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับครับครับ ครับ คือเด่นแปดเก้าศูนย์นะครับบน
ค่ะเด่นแปดเก้าศูนย์บน
ครับ ก็วิ่งก็ แปดกับเก้า
วิ่งแปดกับเก้า
บนครับเน้นที่เก้าครับ
อ๋อเน้นเลขเก้า
ครับ ก็จับคู่ก็จะมีแปดสี่แปดห้า แปดหกแปดเจ็ด
แปด แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
ครับ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดครับ
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดอาจารย์เน้นชุดไหนคะ
จะเน้นอยู่ที่ รู้สึกจะเน้นแต่เท่ากันนะเก้าเก้าเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเนี่ยนะ แต่ก็จะหนักๆอยู่ที่เก้าสี่กับเก้าห้าครับ
อ่าเก้าสี่เก้าห้า
ครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างก็ให้ให้วิ่งหนึ่งตัวเดียวเลยครับ
ข้างล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียว
ครับคิดว่าน่าจะมาหลักหน่วยแหละครับ
ค่ะ
ก็จะให้สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่ง
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
หกหนึ่งแปดหนึ่งเน้นตัวไหนคะอาจารย์
ครับ จะเน้นอยู่ที่สี่หนึ่งกับหกหนึ่ง
เน้นสี่หนึ่งกับ
ขอขอเสริม เสริมสักตัวหนึ่งครับเสริมสักตัวคือ เดี๋ยวเบิ้ลครับแถม ตัว กันกันไว้คือเอาหนึ่งหนึ่งครับ
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
ครับกันกันไว้
หนึ่งหนึ่งนี่ตัวกัน
ตัวเบิ้ล ครับ
หมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับหมดแล้วครับ ก็จะ อวยพรให้กับ เอฟ ซี ได้จะจะมีเวลาพอไหมครับ
พอค่ะพอพอได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับก็ก็ ครับ
อ๋อนนทิ <laughs> อาจารย์จะอวยพรก่อนใช่ไหมคะ
ครับอวยพรก่อนเลยครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้เดี๋ยวจะทวนตัวเลขทีหลัง
ครับ ครับครับ ก็ ปีใหม่นี้ก็ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและและก็ความเจริญนะทั้งหน้าที่การงานก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขขอให้โชคดีโชคดีและก็โชคดี เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับ
ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุแทนเอฟ
ครับครับ
ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะสำหรับคำอวยพรนะคะนนทิยาจะขอตัวเลขเอ่อขอตัวเลขเอ่อทวนตัวเลขนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนที่
ครับได้
ตอนที่เช็คมานี่ยังไม่ขึ้นจอ
ครับ
อ่าแนวทางของอาจารย์ชนัทแปดแปดแปดงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด เด่นเด่นบนมีแปดมีเก้ามีศูนย์ วิ่ง
ครับ
แปดกับเก้าแปดกับเก้าบนเน้นเน้นคือเก้า
เก้าครับ
จับคู่แปดสี่
ครับ
แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดตัวเน้นที่สุดก็คือเก้าสี่กับเก้าห้า ข้างล่างข้างล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียวจับคู่สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
หกหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี่คือตัวกันตัวเน้นคือสี่หนึ่งกับหกหนึ่งตรงกันไหมคะอาจารย์
ครับ ครับตรงครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ชนะแปดแปดแปดนะคะเพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดเป็นประจำนะคะแนวทางของเพิ่นงวดนี้พิเศษคือ อ่าไหล่างนะคะไหล่างปกติเพิ่นจะให้ตาบนอย่างเดียวนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็เน้นเลขสี่นะคะสี่อยู่ท้ายนะคะมันก็ออก สี่สี่นะคะบ่คิดว่าเลขจะมาเบิ้ลนะคะ อาจารย์ใดก็คาดบ่ถึงว่าเลขจะเบิ้ลนะคะงวดที่ผ่านมา รู้สึกว่าจะเลขจะจะมาสองงวดแล้วนะคะเลขเบิ้ลเลขหาบนะคะ นะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์เพิ่นก็ให้ต่องวด แยกบนแยกล่างนะคะ นะคะนนทิยาจะโชว์ตัวเลขอีกรอบนะคะ อ่าเสียงเพลง เดี๋ยวนะคะช่วงนี้ปีใหม่อัดคลิปยากจังน้อยเด้อพ่อแม่น้อง เอฟ ซี นะคะเพิ่นเปิดเพลงกินเลี้ยงปีใหม่กันนะคะสรุปคลิปนี้นะคะแนวทางของอาจารย์ชนะแปดแปดแปดนะคะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนี่นะคะเพิ่นให้ เลขเด่นมีแปดมีเก้ามีศูนย์บนนะคะ วิ่งแปดกับเก้าบนเน้นที่เลขเก้านะคะเน้นสุดๆนะคะ จับคู่ให้แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะคะ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเน้นที่เก้าสี่กับเก้าห้านะคะ สำหรับข้างล่างเนี่ยอาจารย์เพิ่นให้วิ่งหนึ่งล่างนะคะสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่ง ตัวกันหนึ่งหนึ่งนะคะ กันเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะตัวเน้นคือสี่หนึ่งกับหกหนึ่งนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมกับมาลุ้นนำกันนะคะว่าแนวทางของอาจารย์จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะใกล้เคียงนะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของอาจารย์ชนะแปดแปดแปดไปเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ